เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมไม่ค่อยอยากจะเล่าเท่าไหร่ เพราะคิดถึงทีไรก็หดหู่ทุกที เนี่ยขนาดตั้งใจจะเล่ายังแอบถอนหายใจเลย ที่ผมรู้สึกหดหู่เพราะมันเป็นการตายยกครัวครับ พ่อแม่และก็ลูกเล็กๆอีก3คน คือถ้าแบบแค่ผัวเมียฆ่ากันตายเราคงไม่รู้สึกอะไรเท่าไหร่ มันก็อาจจะไม่ได้ รู้สึกเป็นเรื่องปกติแต่เราคงประมาณว่า มันเกิดขึ้นได้แหละผัวเมียทะเลาะกันแล้วฆ่ากันตายอะไรประมาณเนี้ย ก็เข้าเรื่องเลยแล้วกันครับ เมื่อประมาณ 2-3 ปีก่อน บริษัทให้ผมไปคุมงานก่อสร้างกำแพงกันดิน ที่อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองครับผม งานไม่ได้ใหญ่มากเท่าไหร่กำแพงกันดินและรั้วสำเร็จยาวประมาณ200เมตร ผมขอคนงานสำหรับทำงาน8คน ทางบริษัทก็ส่งให้เป็นคนงานต่างด้าวทั้งหมด พูดไทยได้คนเดียว ก็โอเคผมไม่ติดอะไรแค่มีแรงงานผมก็จบงานให้ได้ คืองานโครงสร้างต่างๆมันถูกดีไซน์ออกแบบมาหมดละ ผมก็แค่ใช้แรงงานทำให้ งานมันออกมาตามสเปคตามแบบแค่นั้นเอง อย่างแรกที่ผมต้องทำเมื่อไปถึงอ่างทองคือต้องหาที่พัก ทั้งของตัวเองแล้วก็ของคนงานด้วย ด้วยว่าจุดงานอยู่ในเขตชุมชนผมก็ หาเช่าบ้านแทนที่จะให้ทำแคมป์ชั่วคราวอยู่ คนงานผมมี8คนก็ต้องเช่าบ้านเป็นหลัง แต่ปัญหาคือจุดงานในแหล่งชุมชนจุดงานอ่ะมันอยู่ในแหล่งชุมชนก็จริง แต่มันเป็นแหล่งชุมชนที่เป็นหมู่บ้านธรรมดา หมู่บ้านธรรมดานี่หมายถึงมันเป็นหมู่บ้านที่ชาวบ้านเขาทำอาชีพทำนากันเป็นหลัก ไม่มีโรงงานหรือบริษัทใหญ่ๆอยู่ใกล้ๆบ้านเช่าห้องเช่ามันก็เลยไม่ค่อยมี ผมก็หาอยู่ครึ่งค่อนวันแหละ แต่สุดท้ายก็หาได้ ที่พักของผมผมได้เป็นบ้านเช่า2ชั้นผมอยู่ชั้นบนคนเดียว ส่วนชั้นล่างมีอีกครอบครัวหนึ่งเขาอยู่ก่อนแล้ว คือถ้าชั้นล่างไม่มีใครเช่าก่อนผมก็จะเช่าให้คนงานอยู่แหละ คือจะให้คนงานอยู่ชั้นบนกับผมมันก็ไม่ได้ไงเพราะมันไม่สะดวกในการทำอาหาร คือคนงานเขาต้องทำอาหารไง ผมก็เลยต้องเช่าอีกหลังให้คนงาน8คนเขาอยู่ต่างหาก ซึ่งก็ไม่ได้ไกลจากที่พักผมเท่าไหร่ผมอยู่ต้นซอยคนงานผมก็อยู่ท้ายซอย ผมก็เอารถกระบะไปรับเข้าไซต์งานตอนเช้า เลิกงานตอนเย็นผมก็ขับรถไปส่ง บ้านพักคนงานผมมันเป็นบ้านสองหลังอยู่ในรั้วเดียวกัน คนงานผมอยู่หลังนึงส่วนอีกหลังเจ้าของบอกมีคนจองไว้อีก 2-3 วันเขาถึงจะเข้าพัก ทีนี้พอจัดการเรื่องที่พักเรียบร้อยคนงานก็เข้าพักบ้านที่เช่าให้ จัดของอะไรกันไป ผมก็ไม่ได้ไปยุ่งด้วย คือเขาอยากจะอยู่ยังไงก็ดูกันเอาเองเพราะว่าผมเองก็ต้องจัดของ ในที่พักผมเหมือนกัน ผมจำได้ว่าจัดของเสร็จวันนั้นน่ะจัดของเสร็จเกือบๆ 5 โมงเย็น ผมก็ขับรถออกไปหาอะไรกิน กลับมาเกือบๆทุ่มนึงผมก็ ยังไม่เห็นเพื่อนบ้านที่อยู่ชั้นล่างเลย คือหลังจากหมดภารกิจของวันแล้วผมก็ อาบน้ำนอนดูมือถือไปเรื่อยเปื่อย น่าจะเคลิ้มหลับไป ราวๆ 3 ทุ่ม 4 ทุ่มคนงานโทรมาบอกไฟดับ ได้ยินเสียง ช็อตจากบ้านหลังข้างๆตอนขอเช่าเจ้าของบอกผมไว้อยู่ว่า ไอ้บ้านเช่าสองหลังอ่ะมันใช้คัทเอาท์ใหญ่ร่วมกัน แล้วฟิวส์มันก็ชอบขาด แต่คัทเอาท์น่ะมันอยู่อีกหลังนึงไม่ใช่หลังที่ผมเช่าให้คนงาน ปัญหาก็คือบ้านหลังนั้น คนเช่าเขายังไม่มาแต่ว่าเจ้าของบ้านเขารอบคอบอ่ะเขาก็ให้กุญแจไว้กับผมชุดหนึ่ง เผื่อต้องได้เข้าไปซ่อมไฟนี่แหละ ผมก็เลยบอกให้คนงานเขาเอาฟิวส์ออกมาจากลังเครื่องมือ มาเตรียมไว้แล้วก็เดี๋ยวผมจะเดินเข้าไป เพราะมันก็ไม่ได้ไกลจากที่พักผมเท่าไหร่มันเดินไปได้ ผมเดินลงบันไดมาจากชั้น2แปลกมากที่ชั้นล่างที่ว่ามีครอบครัว เช่าอยู่อ่ะ มันเงียบอ่ะเหมือนไม่มีคนอยู่เลย แต่พูดถึงมันก็ 4 ทุ่มแล้วแหละก็เขาก็อาจจะนอนกันแล้วแหละเนาะ ถึงจะรู้สึกสงสัยอ่ะแต่ว่า ผมก็ไม่ได้ข้องใจอะไรขนาดนั้นหรอกช่างมันเถอะ ผมก็ เดินไปหน้าบ้านกำลังจะไปถึงประตูกำลังจะไปเปิดประตูรั้วหน้าบ้าน คนงานก็โทรมาบอกว่าเปลี่ยนฟิวส์เสร็จแล้ว พอดีบ้านหลังนั้นมีคนอยู่น่าจะเพิ่งมาเขาเปิดประตูให้เข้าไปซ่อมเรียบร้อยแล้ว ได้ยินอย่างนั้นผมก็เลย กลับขึ้นไปนอน วันต่อมาตื่นเช้าอาบน้ำแต่งตัวเสร็จผมก็ลงบันไดจะขับรถไปรับคนงาน วันนี้ผมก็ยังไม่เห็นครอบครัวที่อยู่ชั้นล่างอีกแล้ว แต่มันก็เพิ่ง 7:30 น.เขาอาจจะยังทำภารกิจตอนเช้ากันไม่เสร็จก็เลยคงยังไม่มีใครออกมา ผมก็รับคนงานแล้วก็พาไปไซต์งาน เสร็จงานตอนเย็นผมก็เอาคนงานไปส่งบ้านเช่า ตอนขับผ่านที่พักตัวเองอ่ะผมก็แอบมองไปที่ชั้นล่าง ไม่รู้มันแปลกหรือเปล่าที่ผมไม่เห็นใครอยู่เลย ส่งคนงานเสร็จผมก็ออกไปหาอะไรกินข้างนอกเพราะผมไม่ทำกับข้าวกินเอง ผมกลับเข้าที่พักประมาณ1 ทุ่ม ตอนเดินขึ้นบันไดผมก็ไม่รู้สึกว่ามีใครอยู่ที่ชั้นล่างของบ้านเลยนะ ไม่รู้เพราะยังไม่มีใครกลับมาหรือเขาเข้าบ้านไปแล้วก็ไม่รู้ ผมอาบน้ำเสร็จก็เอาโน้ตบุ๊กออกมาทำแบบเพราะบริษัทมีให้ปรับแบบอาคารที่รับมานิดหน่อย ผมก็นั่งทำงานของผมไปจนผมมาตกใจสะดุ้งจากหน้าจอตอนประมาณ5 ทุ่ม ได้ยินเสียงเหมือนอะไรไม่รู้หนักๆตกที่พื้นชั้นล่างดังตุ๊บ จากนั้นก็มีเสียงกรีดร้องของผู้หญิงดังขึ้นว่าพ่อ ภาพแรกในหัวที่ผุดขึ้นมาคือ คนเป็นพ่อผูกคอตายแล้วเชือกขาดตกลงมาหรือเปล่า เสียงมันถึงได้ดังขนาดนั้น คิดได้งั้นผมก็เลยรีบลงบันไดไปเคาะประตูห้องชั้นล่างเลย ร้องถามเข้าไปว่ามีใครเป็นอะไรไหม ปรากฏว่าเงียบกริบ ผมก็เลยเคาะประตูแล้วก็ตะโกนถามไปอีกทีนึง ว่ามีใครเป็นอะไรไหม จากนั้นถึงค่อยมีเสียงเหมือนเด็กผู้หญิงร้องตอบออกมา ว่าไม่มีอะไรพ่อเขาหกล้มไม่เป็นอะไรมาก เขาก็ตอบผมมาแค่นั้นไม่มีพูดอะไรต่อ ผมก็เลยเดินขึ้นบันไดกลับชั้นบนแบบงงๆงงว่าครอบครัวนี่มันแปลกๆไปหรือเปล่า หลายวันต่อมาผมก็ตื่นไปรับคนงานเข้าไซต์งาน ไม่มีใครคุยด้วยก็เลยเล่าให้คนงานที่ฟังไทยออกฟัง ถามคนงานว่าเคยสังเกตชั้นล่างบ้านเช่าของผมไหม เคยเห็นใครอยู่ไหม เขาก็บอกเคยเห็นมีคนอยู่ ตอนเขาเดินออกไปซื้อของปากซอย เพราะบ้านเช่าคนงานอยู่ท้ายซอยบ้านเช่าผมมันอยู่ต้นซอยไง ก็ดูคนงานไม่น่าจะโกหกผมนะแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาจะโกหกผมทำไมด้วย ผมสงสัยอะไรครอบครัวนั้นก็ไม่รู้ <laughs> ผมก็เลยถามคนงานเปลี่ยนเรื่องไป ว่าบ้านเช่าของคนงานเป็นไง อยู่ได้ไหมขาดเหลืออะไรหรือเปล่า เขาก็บอกนอนไม่ค่อยหลับเพราะบ้านข้างๆทะเลาะกันบ่อย วันไหนเขาไม่ทะเลาะกันก็คุยกันทั้งคืนจนดึกดื่น ผมฟังแล้วก็นึกขำ ฝั่งผมบ้านเงียบจนน่ากลัว ส่วนฝั่งคนงานก็หนวกหูจนน่ารำคาญ หาความพอดีไม่ได้เลย ผมอยู่อ่างทองประมาณเดือนกว่าๆจนงานเกือบจะเสร็จหมดแล้ว เป็นครั้งแรกที่ผมได้เห็นสมาชิกของครอบครัวชั้นล่าง วันนั้นผมเข้าที่พักเร็วกว่าปกติ คือประมาณ 5 โมงเย็น ผมจอดรถเสร็จกำลังจะเดินขึ้นบันไดไปชั้น2พอดีเหลือบไปเห็นประตูชั้นล่างมันแง้มๆผมก็เลยค่อยๆแอบมองเข้าไปในประตู ผมตกใจจนสะดุ้งเลยเพราะมีคนจ้องผมออกมาจากประตูเหมือนกัน จากนั้นเขาก็งับประตูเข้าไปทีเดียวปั้งเลย และนั่นคงเป็นครั้งเดียวที่ผมได้เห็นคนชั้นล่าง จนผมทำงานเสร็จวันสุดท้ายผมก็ยังไม่เคยเห็นใครในห้องข้างล่างอีกเลย ผมทำเรื่องส่งมอบงานให้เจ้าของบ้านเรียบร้อยก็พาคนงานไปส่งที่พัก บอกกับคนงานว่าให้เก็บของให้เรียบร้อยเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมเข้าไปรับ จากนั้นผมก็ออกไปหาอะไรกินตามปกติ ไปกินก๋วยเตี๋ยวในตลาด อยู่ๆก็มีคนเดินมาทัก เป็นผู้ชายวัยกลางคน เขาถามผมว่าใช่นายช่างที่มาเช่าบ้านชั้นบนหรือเปล่า ผมก็ตอบว่าใช่ แล้วถามแกกลับไปว่าทำไมรู้จักผม แกบอกว่าแกอยู่ชั้นล่าง ผมแบบ อ้าว ชั้นล่างมีคนอยู่จริงๆใช่ไหมเนี่ย คือตลอดเวลาที่ผมอยู่มาน่ะผมระแวงมาตลอดว่าชั้นล่างมันอาจจะแบบ เป็นอะไรสักอย่างอะที่ไม่ใช่คนอยู่อะ ผมอดไม่ได้ก็เลยถามแก ว่าทำไมเหมือนไม่มีใครอยู่ชั้นล่าง แกก็เลยบอกว่า แกกับครอบครัวน่ะพยายามหลบผม ผมก็เลยงง ลุงไม่ได้รู้จักผมสักหน่อยแล้วจะมาหลบผมทำไม แกบอกไม่อยากให้คนในครอบครัวคุยกับผม เพราะกลัวจะมีคนหลุดปากเรื่องบ้านเช่า คนงานผม ผมก็งงหนักไปอีกบ้านเช่าคนงานผมมันเป็นอะไร เขาบอกว่าบ้านสองหลังนั้นน่ะจริงๆมันเป็นบ้านร้าง ผมก็งงอีกเอาร้างแล้วทำไมอะ ร้างไม่มีคนอยู่ก็ทำเป็นบ้านเช่าก็ถูกแล้วนี่ ลุงแกก็พูดต่ออีกว่ามันเป็นบ้านร้างที่มันร้างน่ะเพราะมีการยิงกันตาย5ศพ พ่อแม่แล้วก็ลูกเล็กๆอีก3คน คือตรงนี้เรื่องราวมันค่อนข้างหดหู่ผมขอไม่ลงรายละเอียดแล้วกันนะครับ ลุงแกก็พูดต่อบอกว่าเจ้าของบ้านน่ะสั่งไม่ให้ใครพูดเรื่องนี้เดี๋ยวผมจะไม่เช่า เพราะเขาไม่เคยปล่อยเช่าได้เลยสักครั้ง ผมก็คิดในใจอ๋อใช่มันเป็นอย่างนี้นี่เองเพราะว่าพรุ่งนี้ผมจะกลับแล้วลุงแกเลยพูดได้นี่เอง จากนั้นแกก็ขอตัวกลับ ผมก็นั่งกินก๋วยเตี๋ยวสักพักก็นึกอะไรขึ้นมาได้อย่าง ตอนนั้นน่าจะประมาณเกือบ 2 ทุ่มแหละ ผมล้วงโทรศัพท์ออกมาแบบ มือผมสั่นแบบควบคุมแทบไม่ได้อะ ผมกดโทรศัพท์โทรไปหาคนงาน ถามว่า บ้านข้างๆอ่ะยังเสียงดังอยู่ไหม คนงานบอกเขากำลังทะเลาะกันเสียงดังเลย ลูกก็ร้องไห้ดังลั่นบ้านไปหมด วางหูเสร็จผมเนี่ยขนลุกไปทั้งตัวเลย ผมขับรถไปเก็บของออกจากที่พักในคืนนั้นเลย ส่วนคนงานก็ปล่อยให้บริษัทส่งรถไปรับเอา และเรื่องที่บ้านข้างๆไม่เคยมีใครไปเช่าอยู่ ผมก็ไม่เคยบอกให้คนงานรู้เลยจนถึงวันนี้ สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม